สวัสดีค่ะ HR Dev นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบเก้า นะคะ ตอนนี้เรากำลังทำในเรื่องของการเขียนโปรแกรมติดต่อฐานข้อมูลเนาะ เราก็เริ่มมาจากตัวที่เป็น html Bootstrap PHP Form นะคะ MySQL เนาะ จนมาถึง part สุดท้ายนะคะ การเขียน PHP กับ MySQL นะคะ อันนี้ก็เป็นตอนที่สองของ PHP กับ MySQL เนาะ ในส่วนตอนนี้เราจะไปดูเรื่องอะไร เราไปติดตามชมกันต่อนะคะ อ่า ครั้งที่แล้วเราทำ select เนาะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะ delete นะคะ ทีนี้ ทีนี้เดี๋ยวขอให้ ผู้ชมทุกคนนะคะ ไปดูที่ไฟล์ตัวนี้เนาะ สาม delete หนึ่ง นะคะ อ่า ขอเริ่มเขียนโปรแกรม ก๊อปๆบ้างจากตัวอย่างก็จะดูดีนะคะ เพราะว่าเราเขียนไม่ทันเนาะ อ่า สมมติว่าเราเปิดที่ สาม delete หนึ่ง นะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้คือไฟล์ อ่า สาม delete หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เราเปิดจากโปรแกรม Dreamweaver นะคะ มันจะได้ไม่ตีกันกับตัวที่เราจะเขียนคือ วี เอส Code เนาะ อ่า เราเลยเปิดอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ เราอ่านดูไฟล์คร่าวๆเนาะ ก็จะเริ่มต้นด้วย html ใช่ไหมคะ มี head มี body อ่า จบด้วย body เนาะ ภายใน body ก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวบอกว่าทำอะไรนะคะ เอช สอง นะคะ แล้วก็เป็น form นะคะ อ่า ใน form ก็จะมี table อยู่หนึ่ง table นะคะ แล้วก็มีกลุ่ม submit นะ แล้วก็อันนี้ก็จะบอกว่าไปที่ไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองทำตามตัวนี้นะคะ เราเปิดไปที่ Visual Studio ของเรานะคะ แล้วก็ ตัวนี้เนาะ lab ห้าเนาะ lab ห้าของเรานะคะ แล้วก็ไปบวกไฟล์ ตั้งชื่อ ของเราเราจะเอาเป็น delete หนึ่งนะคะ delete ที่ทำไฟล์ตัวที่หนึ่งเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะเขียน มันต้องเขียนร่วมกับ html เนาะ เพราะงั้น เราจะเอาตามในตัวนี้นะคะ html อ่า เราก็พิมพ์ผิดเรื่อยเลยเนาะ เอามันช้ามันช้าเอาเลือกตัวนี้นะคะ html ไฟว์ นะคะ อ่า เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่า ตัวนี้เนาะ มันจะอยู่ในส่วนของ body นะคะ เราก็หาตัวนี้ว่าอยู่ในส่วนของ body ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มี เอช สอง เนาะ มีบอกหัวที่จะบอกเขาว่าเราจะทำอะไรนะคะ อ่า delete data เขาให้ใส่ตัว employee นะคะ อ่า เดี๋ยวเรารันดูก่อนนะคะ เรามา refresh ที่ตัวนี้เนาะ แล้วก็ delete หนึ่งนะคะ มี error ไหม อ่า ยังไม่มี error นะคะ เราเพิ่งอยู่ที่หัวเนาะ โอเค อ่ะ employee เสร็จ เราจะไปสร้างฟอร์มใช่ไหมคะ ฟอร์มเป็นแบบ post อ่าเลือกตัวนี้ form post นะคะ เราเอาฟอร์มตัวนี้ออกไปก่อนเนาะ แล้วก็สร้าง table table ให้ border เนาะ ให้ขอบมีค่าเท่ากับหนึ่ง แล้วก็มีสองคอลัมน์นะคะ มีตัว employee ไอ ดี แล้วก็อีกอันนึงเป็น text ให้เรากรอกข้อมูลเนาะ อ่ะ มีหนึ่งบรรทัด tr tr นะคะ แล้วก็เป็น td td คอลัมน์ที่หนึ่งให้ใส่ employee ไอ ดี อ่า คอลัมน์ที่สองนะคะ คอลัมน์ที่สองให้เราจะใส่ input text เป็นแบบ text เนาะ input text name name employee ไอ ดี อ่า ไอ ดี ไอ ดี ลบออกก่อนก็ได้นะคะ ถ้าใส่ก็ใส่เป็นชื่อเดียวกันก็ได้ หรือยังไม่ใส่ก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็ อ่าเดี๋ยวเราไปรันดูก่อน อ่า มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรา บี อาร์ ขึ้นบรรทัดใหม่เนาะ นะขึ้นบรรทัดใหม่ เราให้มีตัว submit นะคะ อ่า input type ตัวนี้เนาะ submit value เราเอาไหม value แปลว่า อ่าไม่ใช่ ใส่ value delete data Type เป็น submit นะคะ อ่า มาละ ทีนี้กลับมาใส่ตัวนี้นะคะ action เราจะให้ action ไปที่ไหนเนาะ ตามตัวอย่างตั้งชื่อว่า delete data เราก็ตามตัวอย่างนะคะ เพราะว่าชื่อมันก็สื่อแล้วเนาะ delete data นะคะ D E L E T E data โอเค เดี๋ยวเราจะก๊อปชื่อตัวนี้ไปก่อนนะคะ ขยายตัวนี้มาเหมือนเดิม เราไปสร้างไฟล์หนึ่งไฟล์นะคะ เอาชื่อเมื่อกี้เนาะ delete data นะคะ มาสร้างไฟล์ อ่า ทีนี้เดี๋ยวมีตัวอย่างเนาะ มีตัวอย่างจากโปรแกรม ตัวอย่างของอาจารย์เอิญไว้นะคะ ตัว delete data นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดไฟล์ตัว delete data นะคะไฟล์นี้บอกอะไรบ้าง ไฟล์นี้บอกว่า อ่า เก็บค่าข้อมูลจาก employee ไอ ดี นะคะ มาไว้ใน delete ไอ ดี แล้วเราก็ require ตัว connect database มานะคะ เขียนคำสั่ง เอส คิว แอล แล้วก็ อ่ะ เขียนตัว execute เอส คิว แอล นะคะ อ่า แล้วก็ปิด database เนาะ จบด้วย end อ่า โอเคค่ะ เราไปกัน จากตัวไฟล์เมื่อกี้เนาะ พอเรากด submit ใช่ไหมคะ อ่ะ ตัวไฟล์นี้นะคะ ถ้าเรากด submit ก็คือกด delete data ตัวเนี้ย ไฟล์มันจะวิ่งไปหาไอตัว delete data นะคะ อ่า มันยังไม่มา เพราะเรายังไม่เขียนอะไรเนาะ อ่ะ เราเขียนก่อนนะคะ เราตั้งชื่อไฟล์ว่า delete ไอ ดี นะคะ เป็นตัวรับ ตัวรับข้อมูลจากฟอร์มเมื่อกี้เนาะ request request ตัวที่เราตั้งชื่อ เอ๊ะ เมื่อกี้เราตั้งชื่อหรือยัง อ่า เดี๋ยวกลับไปดูอีกทีนึงนะคะ ว่าเราตั้งชื่อว่าตัวนี้ไหมเนาะอ่า ไฟล์ delete หนึ่งเรานะคะ ตัว ตัวนี้เนาะ แล้วก็ไปดีละ ตัวนี้นะคะ คือตัวเดียวกันเนาะ โอเค รับค่ามาเสร็จแล้ว เราก็ require ตัว connect เนาะ เรามี connect อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เขียนคำสั่ง เอส คิว แอล เนาะ Delete from employee where employee ไอ ดี เท่ากับ delete ไอ ดี อันนี้เราเขียนตามตัวอย่างเลยนะคะ ใช้ตัว semicolon เนาะ แล้วก็มาจุดเชื่อมด้วยตัว database เออ ข้อมูลตัว data ตัวนี้นะคะ ตัวตัวแปรตัวนี้เนาะ เสร็จแล้วเราตั้งชื่อตัวหนึ่ง obj query ตัวนี้เป็นตัวแปรเก็บตัวที่เป็น execute นะคะ Con แล้วก็ เอส คิว แอล ส่งค่าเข้าไปเป็น con con ก็คือตัวที่ connect database ตัวนี้เนาะ อยู่ในนี้ แล้วก็ตัว เอส คิว แอล เข้าไปนะคะ ขออภัย อ่า คลิปนี้ delete พอสมควรแล้วนะคะ ถ้าไม่มี error เนาะ ถ้าไม่มี error obj อ่า ไม่แน่ใจว่า ถ้าตัวเนี้ยไม่มี error ใช่ไหมคะ ก็ให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ else ถ้าไม่ใช่ก็คือมี error เนาะ ก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เขียนไว้ก่อนนะคะ เราถึงว่ามี error ตรงบรรทัดที่ห้านะคะ อ่า ขาดไปตัวหนึ่งเนาะ เพราะดูสีแล้วไม่ปกตินะคะ continue ออนไลน์ที่เจ็ดอ่ะทีนี้ออนไลน์ที่เจ็ดทีนี้ obj query mysql i ขาดตัว i นะคะ พิมพ์ตกพิมพ์หล่นนะคะ พิมพ์ตกพิมพ์หล่น อ่า โอเค มาละ ทีนี้ echo นะคะ echo record ส่งค่าตัว delete ไอ ดี เนาะมาแสดง แล้วก็บอกว่า was delete ก็คือลบแล้วนะคะ อ่ะ ถูกไหม ถ้าไม่ใช่ก็บอก error เนาะ error อืม was delete อ่า ไปแล้วนะคะ แต่จริงๆ ถ้าเราไม่ใส่อะไรแล้วบอกว่า delete ไปแล้วก็ไม่ถูกเนาะ อ่า อันนี้น่าจะบอกว่า if delete ไอ ดี ถ้า delete ไอ ดี ไม่เท่ากับ ค่าว่าง อ่า ให้ทำไปตัว execute database นะ else echo ไม่พบข้อมูล อ่ะ ถ้าสมมติกด submit ไปไม่พบข้อมูลนะคะ ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราดู database เรา ถ้าเราใส่ตัวเลขไปหนึ่งตัวเนาะ ไปหนึ่งตัว มาอย่าง อ่ะ เก้าเก้า เนาะ กดไป delete data นะคะ record เก้าเก้า was delete เนาะ delete ละ อ่ะ แต่ว่าไอตัว เก้าเก้า น่ะ มันไม่ใช่ record จริงเนาะ มันไม่ใช่ข้อมูลจริงๆ มันบอกว่า delete ก็จริง แต่ว่ามันอาจจะไม่ delete เพราะว่ามันหาไม่เจอนะคะ มันหาไม่เจอ เดี๋ยวเราลองไปดูไอตัวจริงๆเนาะ อ่า ของเราเป็น ดี บี อี เอ็ม พี ใช่ไหมคะ อ่ะ ไปดูกว้างๆ ตัว employee เนาะ employee เขาจะลบตัวนี้นะคะ เราเอาตัวแรกเลยเนาะ อ่า ตัวนี้นะคะ เราจะดูว่ามันจะลบจริงหรือเปล่าเนาะ อ่า กด delete นะคะ สี่ศูนย์ห้าศูนย์สอง was delete delete ไปละ อ่า เดี๋ยวเราดูอีกทีนึงนะคะ ในตัว สี่ศูนย์ห้าศูนย์สอง ไปแล้วนะคะ ตัวนี้ อ่า อย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยว คลิปนี้น่าจะยาวละ ถ้า ถ้าต่อมันก็จะแค่นี้เนาะ อันนี้เป็นตัวให้เรากรอกข้อมูลเข้าไปเองนะคะ อ่า แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ไม่อยากให้พลาดเนาะ เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็คลิกเลือกจากตัวนี้เลย แล้วก็กด delete เนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำ delete อีกสองตัวนะคะ delete แบบตัวใส่ตัวตัวนี้ไปใน text box text box list box อ่า ตัว list list box นะคะ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวโชว์ข้อมูลในตาราง แล้วก็กด delete ตัวนี้นะคะ อ่า โอเค insert update อ่ะ ยังอีกยังยังจะยังอีกหลายคลิปนะคะ อีก สองสาม คลิปเนาะสำหรับการเขียน เอส คิว แอล นะคะ อ่ะ อันนี้ก็อาจจะช้าหน่อยเนาะ เราก็จะไปช้าๆนะคะ ก็คลิปนี้หวังว่ามีจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ